ถึงเทศกาลของเราแล้วแหละกับ
มา
รถยนต์สร้างตัวสร้างอาชีพ
ใช่สร้างอาชีพนะรถทำมาหากินนะฮะ
ใช่
ยอดฮิตของ ตลาดรถเลยนะตอนนี้เนาะเพราะว่า
ถูกต้อง สองแบรนด์ค่ายยักษ์ใหญ่นะ
เป็นอาชีพที่กำลังมานะคะสามารถเอาไปสร้างรายได้ได้
ใช่นั่นคือ
หลากหลายอาชีพเลย
อาชีพพริตตี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
<laughs> อ่ะนะฮะกับรถตอนเดียวนะฮะ
ถ้าเป็นสองตอนมันจะเป็นรถไตรภาคเขาเรียกไตรภาคสองตอนสามตอนอย่างเงี้ย
ใช่ นี่นะฮะรถตอนเดียวพร้อมตู้ทึบนะฮะความสูงขนาด
หนึ่ง
2.10 เมตรนะฮะ
ใช่ครับผม
เป็นขนาดตู้ที่ได้รับความนิยมที่สุดนะฮะของรถตอนเดียวทำมาหากินนะครับ
ใช่ถูกต้อง
ก็คือเรามีให้เลือกทั้งรีโวนะ
รีโวปี21
อีซูซุนะ
อีซูซุปี 18
รีโวนะ
อันนี้20 ปี20
อ่ะ
2.8เครื่องนี้เครื่อง 2.8 ใครอยากได้
นี่เลย
2.8 ผมมีประจำการพี่เบนซ์
ใช่แล้ว
มันจะมีคันหนึ่งที่เรา ทำเพลาลอยใส่เขาเรียกว่าล้ออะไรนะ
เสริมแหนบ
เสริมแหนบแล้วก็เป็นล้อกระทะผ่าพร้อมขนของหนักระดับ2ตันขึ้นไปได้
เสริมเพลาเรียบร้อยใช่กระทะผ่า สบายสบายคือพร้อมจบเลยนะฮะกับคันนี้เลยเนาะพี่แมนนะฮะกับ
คันนี้เลย ใช่ อันนี้ แต่งให้แล้ว
Isuzu D-Max นะ
1.9
1.9 นะ DDI นะฮะคันนี้นะผ่อน
ใช่ครับ
3,000 เช่นเดียวกันเป็นรถปี 2016
เก้าเด็กมันจับผิดอย่าไปเชื่อมัน
อ่ะ
เด็กมันมั่ว
2019 ก็ 2019 นะ
นะครับบอกเลยว่ารถพวกนี้นะครับถ้าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะติดตู้แบบไหนนะครับหรือจะติดเป็นคอกนะเสิร์ฟให้ได้หมดทุกประเภทเลยใส่แม็ก
ใช่ถ้าลูกค้าไม่ต้องการตู้ทึบเนาะแต่ว่าเราอะทำเป็นตู้ทึบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะหรือจะเอาเป็นคอกสูงแบบคอกเหล็กอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ถูกต้อง ครับพี่
ได้นะออกไปวิ่ง ขนของนะ J&P นะเคอรี่นะ
<laughs> อยากได้น้ำหอมกันเต็มเลยเดี๋ยวพี่แมนจัดให้ครับน้ำหอมติดรถยนต์นะครับเดี๋ยวพี่แมนจัดให้1กระปุกขอเสี่ยงทายกันนะครับอ้าวแต่ที่สำคัญพี่เบนซ์วันนี้นะอย่างที่เราสัญญานะครับผมขอ20สิทธิ์นะครับฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาในแชทมาใน
ได้เลยได้เลย
inbox เลยคุณได้รับสิทธิ์ผ่อน
ได้นะฮะ
3,000 ไปเลยทุกคันจะเลือกคันไหนเดี๋ยวมาเลือกกับที่เรากันเนาะ
อ่ะ ได้หรือว่าถ้าลูกค้านะถ้าจบไลฟ์สดนี้ไปแล้วนะแล้วดูคลิปของเราพี่แมน
ครับพี่ใช่พี่เบนซ์
เราให้ไปอีก10สิทธิ์
บวกจาก20สิทธิ์เป็น30สิทธิ์
30สิทธิ์อ่ะ
จัดมาร้อนยอดว่ะ
ใช่อ่ะเซเว่นให้ไปเลยเนาะหลังจากจบไลฟ์สดถ้าเปิดมาดูไลฟ์สดเห็นไลฟ์สดนี้นะ
ฮะ
ต้องดูให้จบถึงท้ายคลิปที่พูดอยู่นะขณะนี้นะ
ใช่แล้วถ้าดูคลิปแล้วไม่รู้จักช่องทางการติดต่อเราจะติดต่อทางไหนได้ครับพี่เบนซ์
ช่องทางการติดต่อของเรานะฮะสามารถโทรได้เลยนะครับที่เบอร์ 0924478888 นะครับ
ครับ 447 8888 ครับ
หรือจะเป็นช่องทางเพจที่ไลฟ์สดอยู่ณขณะนี้นะคะกอริลลาคานวานครนะครับหรือจะเป็นช่องทาง
ครับผม เพจกอริลลาคานนวนครนะครับ YouTube
ได้นะฮะ TikTok ได
Line TikTok
้ LINE แอดได้นะฮะ
Line แอดเป็น ใช่
at sign นะครับ
LLA
GORILLCAR
ถูกต้องใช่ แล้วที่สำคัญนะครับ ช่องทาง TikTok ของเราจะมีคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับการวิธีการใช้รถนะครับแนะนำการใช้นู่นนี่นั่น
ใช่แล้ว
หรืออะไรเฮฮาไปดูแก้เครียดกันได้
ฝากติดตามไปด้วยนะครับกับเนาะช่องทาง
แล้ว เดี๋ยวก่อนใช่ช่องทางการติดต่อ
ทาง TikTok และ YouTube
ใครมาไม่ถูกนะครับ โทรมาได้ที่ 024478888 นะครับ
ครับ
หรืออยากติดต่อเราสองคนเป็นการส่วนตัวอยากปรึกษาแบบ private โทรได้ที่เบอร์พี่แมน 0849940935 และเบอร์พี่เบนซ์
นะฮะ 0638303007 นะครับผมสามารถ
ใช่นะครับ
ติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยสะดวกทางไหนติดต่อทางนั้นได้เลยนะครับอ่ะแล้วถึง30คนดูไหมเนี่ยต้องโชว์สเต็ปหรือเปล่า
ใช่แต่ไม่ก็ ใช่ จบกดใช่กดไลค์กดแชร์
อ่ะ โอเคนะเดี๋ยวเราต้องจากกันไปแล้วนะคะสำหรับไลฟ์สดนี้นะ
ครับผม นะครับ
สนใจกระบะครับได้เลยครับคุณพิสิทธิ์ศักดิ์ <coughs> ได้ของแถมอะไรมั่งคะคุณป๊อปอายถามพี่แมน
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวได้ดูคอมเมนต์นิดนึงเนาะเดี๋ยวเราจะจากกันไปเนาะ
มาเลยเดี๋ยวขอไล่ดูคอมเมนต์คุณป้าปายครับออกรถกับเราได้ของแถมอะไรมั่งแน่นอนนะครับคุณออกรถกับเรานะครับ1ค่าจัดไฟแนนซ์นะครับค่าต่อภาษีค่าโอนเข้าธนาคารพรบเราไม่คิดเงินฟรีค่าประกันภัยแถมทองกลับบ้านทุกคันนะครับที่สำคัญมี
ครับผม
offer เพิ่มด้วยนะฮะเช็คระยะก่อนส่งมอบให้ฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมัน้เกียร์เช็คช่วงล่างเช็ค
โอ สุดยอดเลย
ทุกอย่างเลยและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญกว่านั้นการซื้อของต้องมีหลังการขายจะบอกว่าที่นี่ดูแลหลังการขายเหมือนป้ายแดงเลยพี่เบน
ใช่หลังการขายแบบป้ายแดงเลยนะคะดูแลดุจญาติมิตรจริงๆนะฮะ
สุดยอด ใช่ ใช่ถูกต้องและที่สำคัญนะครับเรามีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านมีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านไม่คิดเงินเพิ่ม
ใช่ ไม่มีค่าบริการนะคะถ้ามีใครไปเรียกเก็บค่าบริการไม่มีนะฮะ
ใช่ ใช่ถ้าคุณทำเรื่องกับเต็นท์ไหนแล้วคิดว่าเป็นเต็นท์เราต้องเก็บค่าบริการไม่ใช่แสดงว่าคุณไม่ได้ทำเรื่องกับเต็นท์เรา นะฮะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เวลาใกล้อันควรแล้ว
ก่อนจากการเต้นค่ะ โอเค ให้พี่แมนเต้นแทนแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะฮะไลฟ์สดนี้เราสองคนนะฮะต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ